สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Big Force นะครับกับเกมเถ้าแก่น้อยตอนอควาเรียมนะครับหรือว่าสวนสัตว์น้ำนะครับ ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่กินเวลาชีวิตผมไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
ระดับ ระดับ
โอเคก็ตอนนี้มันมีระดับให้เลือกนะครับโอ้ระดับยากเรายากเลยดีกว่านะครับ
ระดับยาก
เราจะตั้งชื่อว่าหมานะครับ สวนสัตว์น้ำแต่ตั้งชื่อว่าหมานะ โอเคไป
ขอต้อนรับน้องๆคนเก่งเข้าสู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ น้องๆจะเป็นผู้บริหารพิพิธภัณฑ์นี้ โดยต้องหาพันธุ์ปลาแปลก
ไม่ต้องพูดครับ
กดปุ่มซื้อปลาเพื่อซื้อปลามาเลี้ยงในตู้
โอ้ซื้อปลา
ต้องการปลาชนิดไหน คลิกเลือกปลาที่ต้องการ และ
โอเคครับซื้อปลานะครับซื้อปลา โอ้ มีปลาเยอะมากนะครับนี่คืออะไรปลาการ์ตูน ซื้อครับ
โอ้โห สุดยอด ซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้วครับ
น้องๆสามารถตกแต่งตู้ปลาให้สวยงามได้นะครับโอเคอะไรให้อาหาร โอ้โห อะไรเนี่ยลูกอมฮอนเหรอ มีปลาอะไรเนี่ยปลา มาน้ำเฮ้ยมาน้ำ
โอ้โห ยอดมาก
ใส่
ซื้อม้าน้ำเพิ่มได้แล้วนะครับ
โอ้โห โอ้มันเล็กเหลือเกินนี่อะไรมึงเนี่ยอย่างเล็กเลย โอเคก็ มันจะต้องมีคนนะครับเข้ามาตรงเคาน์เตอร์นะครับเพื่อทำการซื้อตั๋วนะครับ โอเคเอ้ยเดี๋ยว แต่ไปในตู้ปลานี่มีปลาเยอะมากเลยนี่อะไรไม่รู้เยอะแยะเนี่ยพอกดเข้าไปนี่มันเป็น <laughs> มีมาน้ำกับปลาการ์ตูนนี่หมายความว่าไงวะ เดี๋ยวนะมันบอกให้สามารถตกแต่งตู้ปลาได้เนี่ย มาน้ำ อ๋อ ปลาการ์ตูน accessory อ๋อนี่ไง เฮ้ย ปักไว้เลยครับ นี่อะไรเห็ดทะเลนะครับ ปักไปปะการังเฮ้ยปะการังนี่สวย โอเคปั๊บสาลายครับสาลายสาลายวางไว้ครับ พอละพอละเดี๋ยวมันโลกเดี๋ยวมันโลก เฮ้ยมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ ปลาเริ่มขยายใหญ่ขึ้น
พันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
โอ้สวัสดีจ้า ผู้ใหญ่4เด็ก1 8 4 36โอเคแล้วก็5เป็น41เอ้าไม่ใช่เหรอ32ครับ36อะไรบ้า เป็น30 37ส่วนลด5บาทเป็น32โอเค ขอไปนะครับคุณลูกค้าผมคิดตังค์ผิดไปนิดหนึ่ง ไหนดูสิ อยู่ดีไหม โอ้ยหิวข้าวเหรอ กิน เรียบร้อยมีความสุขมีความสุข <laughs> มันก็เกมมีแค่นี้แล้วครับมันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้ว เนี่ยหิวก็มากินเองไม่ใช่ให้ป้อนให้ มีปลาอะไรเพี้ยนๆได้บ้างไหม ปลาอะไรเนี่ยปลาข้าวเม่าเฮ้ย นี่คือปลาชนิดไหนกัน
เก่งจังเลยนะครับ ซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้ว
ปลาโมรี
น้ำป่วยนะครับ รีบรักษาด้วยนะครับ
ป่วยเหรอ
น้ำป่วยนะครับ รีบรักษาด้วยนะครับ
อ๋อ ฉีดยาฉีดยา ถ้าเราปล่อยให้มันตายนี่ก็นะ ผมว่าน่าจะตายอ่ะ ป่วยนี่คือสีมึงซีดเลยใช่ไหมเนี่ย เม็ดสีหาย เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่พอใจกันเหรอคืออะไรอ่ะ ไม่พอใจขนาดนั้นเลยเหรอ มึงมาแล้วมึงไม่มีความสุขเลยนะมึงมาทำไมเนี่ย
ต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์
อ๋ อสวัสดีจ้าแอล แล้วคนพวกนี้เป็นใครกัน สงสัยจะเป็น FBI 15เป็น31เป็น27ใช่ป่าวะ หรือ26วะ27 27ถูกละถูกละ ไหนดูสิแอลไม่พอใจอ่ะเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
สัตว์น้ำป่วยนะครับ
ป่วยอีกละ
รีบรักษาด้วยนะครับ
ไหนมันอยู่ไหนมาน้ำ เนี่ยมึงป่วยมึงก็ไม่ให้กูฉีดยาเนี่ยมานี่ มานี้ ไหนแอลพอใจโอ้แอลพอใจมากนะครับ พอใจมากพอใจมากอีนี่ไม่พอใจนะครับไป ไม่พอใจก็ออกไปเอา <laughs> แอลไม่พอใจต่อแล้วหมายความว่าไงเนี่ย เดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจหมายความว่าไง บ้า อ๋อหิวเหรอ
สัตว์น้ำหิวนะครับ ให้อาหารด้วย
พ่นครับ ตอนนี้เรามีตังอยู่ทั้งหมด35นะครับเราซื้ออะไรดี นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเป็นเพี้ยนไม่รู้นะครับ
โห สุดยอดซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้วครับ
วางไป ปลาเหลืองปลาเหลือง
โอ้โห สุดยอด
นี่ไง
ซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้วครับ
อันนี้ก็จับย้ายหน่อยจับย้ายหน่อยกระจายกระจายหน่อยมันจะได้ดูดีไม่อะ สุดยอด โอ้ยหิวครับหิวหิวมากหิวมาก โอ้ยนี่ก็หิวมาก หิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน เอาแอลหายไปไหนแล้ว หายเฉย อ๋อมันมี
เสียใจด้วยค่ะ
นี่หรอ 1,000นี่คือ
กินฟรีไม่ได้นะคะ
มันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
โปต้อนรับค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ ตัวใหญ่2นะครับเด็ก 20 บาทครับเป็น36ครับ เป็น32ครับ ไปดูไป อะไรเนี่ยคือมึงมาแล้วมึงไม่พอใจนี่มึงหมายความว่าไงวะ <laughs> มาแล้วไม่พอใจ <laughs> แต่กูได้ตังค์มึงว่ะอ๋อสวัสดีครับมิสามาแล้ว โอเคต่อไปไลท์คงตามมาทีหลังนะครับ พอดีกำลังปั่นจักรยานมาอยู่ อ๋อเรียบร้อยไป มิสาพอใจไหมดูก่อนครับดูก่อน กูว่าถ้าไม่พอใจนี่เขียนเดทโน้ตใส่กูแน่ๆเลย อ๋อมันแบบพอใจอยู่ครับพอใจแต่ก็ไม่ได้ดีใจนะครับ แค่พอใจ ป่วยอีกละ
สัตว์น้ำป่วยนะครับ
ป่วยอะไรเยอะแยะ
รักษาด้วยนะครับ
โอ้อาหารจะหมดนะครับ พ่นไปก่อน มันต้องซื้ออาหารปลาได้ถูกต้องไหมนี่ซื้ออาหารครับโอ้ โอ้ พอก่อนตังค์จะหมดแล้ว <laughs> อะไรว่าเปิดสวนสัตว์น้ำนี่มีตังค์อยู่แค่10 บาท บา
สวัสดีค่ะ
โอ้เอ้ยปีศาจ2คนกันเหรอน่าสนใจมาก8 3 24ใช่ไหม แล้วก็20อันนี้เป็น44ครับ42ครับ นี่ <laughs> มีสาว2คนมาเจอกันตายโลกแตกแน่กูว่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> แอลมาอีกละ มาทำไมเยอะแยะ20เป็น52นี่เป็น48โอเค เรียบร้อยโอ้มีคนมาดูสัตว์น้ำเยอะมากนะครับ สนุกครับสนุกดูปลามันว่ายไปว่ายมาสนุกกะสิ
น้ำนะคะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่งงั้นเหรอ8อันนี้5 13ครับ <laughs> มึงมาดูสวนน้ำนี่คือมึงจ่าย11 บาทเนี่ยนะ โอ้บา มีอะไรผิดปกติไหม โอ้หิวข้าวครับหิวข้าว กินไป ซื้อปลาอีกดีไหมเนี่ย มีปลาอะไรที่แปลกๆบ้างไหม
สัตว์น้ำป่วยนะครับ
ป่วยอีกละ
รีบรักษาด้วยนะครับ
ฉีดยา เดี๋ยวซื้อปลาโอเค
เลยนะครับซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้ว
เรียบร้อยโอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม ป่วยอีกละ ไหนตัวไหนป่วย บอกมาไอปลาการ์ตูนแน่ๆเลย ถูกต้องไหม ไหนมึงอยู่ไหนเล่า ไหนอะปลาการ์ตูนกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง เนี่ย ป่วยแล้วก็มึงจะว่ายช้าอีกนะ ไอปลาพวกนี้นี่ เอาแต่ใจจริงๆ ป่วยอีกละ มึงเป็นโรคติดต่อกันหรือไงนะฮะไอ้โรคป่วยเนี่ยคืออะไรนี่ โอ้หิวข้าวครับหิวข้าวกินไป
ค่ะ
สวัสดีครับนะแอลมาอีกแล้ว ติดใจสิเห็นสัตว์น้ำว่ายไปว่ายมา เรียบร้อยเอาดูให้หนำใจไปเลย เพราะฉันนะ คิดแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้วเอา ไม่พอใจเหรอ ทำไมแอลไม่พอใจบ้า
พันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
สวัสดีครับโอเค เด็กหนึ่งผู้ใหญ่4นะครับเป็นทั้งหมด37 32โอเค โอเคป่วยครับป่วยฉีดยาครับฉีดยา ออกก่อนเฮ้ยเดี๋ยวอาหารหมดหรือยัง อ๋อยังเต็มเลยครับเต็มเลย เยอะมากเยอะมาก ไม่ต้องห่วง
นะคะ
สวัสดีครับ20เฮ้ยเด็กมากันหมดเลยเหรอ โอเคเรียบร้อยครับ ไหนมี อะไรแปลกๆไหมเนี่ยปรากฏว่าปลามึงติดโควิดแล้วมึงป่วยบ่อยจังเลยมึงเป็นอะไรนะฮะ คืออะไรเนี่ยหรือว่าเป็นเพราะไอ้พวกปะการังพวกนี้ ไหน มีอะไรอีก โอ้สีเขียวสนุก อะไรวะคือสีเขียวสนุกหมายความว่าไงวะ ป่วยกันละฉีดยาครับ โอเค โอเคนะครับเป้าหมายในคลิปนี้นะครับจุดสูงสุดของในคลิปนี้ก็คือผมจะซื้อไอ้ตู้ปลาตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ากล้องมันจะบังหรือเปล่านะครับมันเป็นตู้ปลาเล็กๆนะครับที่ราคา150บาทนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แค่110นะครับรออีก40บาทนะครับผมจะทำการเปิดตู้ปลาอันใหม่โอ้อาหารจะหมดครับอาหารจะหมดปั๊มนะครับปั๊ม ยังไงต่อเรามีอะไรแปลกๆไหม มีปลาเป็นเพียงไหมเราไม่ซื้อครับเราไม่ซื้อเราจะเก็บไว้ซื้อตู้ปลาตู้ใหม่นะครับ ในขณะนั้นเองมิสะและแอลได้ทำการพบหน้ากันโอ้แอลมีความสุข <laughs> มิสะไม่มีความสุขครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มิสะมาคนเดียว ขอบคุณครับ เฮ้ย5ป้าบ ส่วนลด1 บาทไม่จะลดอีกเนาะ โอ้โห
สัตว์น้ำหิวนะครับ ให้อาหารด้วย
ฮะ อย่าบอกว่าพวกมึงกินกันหมดแล้วไอ้ที่กูปั๊มไป2 ครั้งเมื่อกี้ โอ้โห กูให้เลยครับ ให้มันหมดเลย ไปกิน <laughs> เอาลูกค้าหายหมดเลย
รับค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> แอลกับมิสะมากัน2 คน 8 3 24 15เป็น39 34โอเคตอนนี้เราสามารถที่จะ ซื้อนะครับในส่วนของตู้ปลาใหม่นะครับในลงทุนซื้อตู้ปลาไหม
ซื้อตู้ปลาเพิ่มได้แล้วครับสุดเจ๋งเลยครับ
ลงทุนครับ โอ้สุดเจ๋งเลยครับไม่รู้ว่ากล้องผมมันจะบังหรือเปล่านะ นี่โอ้ อันนี้มีตู้ปลาใหม่นะครับซึ่ง <laughs> ไม่มีปลานะครับ ตู้ปลาที่ไม่มีปลา โอเคผมว่าระหว่างรอให้ลูกค้าเข้ามานะครับผมจะทำการตกแต่งตู้ปลารอไว้ก่อนเลย นี่ปาบ ปาบสาลายครับสาลาย ไหนมีอะไรพี่ๆแล้ว ล่วงไปซะ ปาบ อันนี้วางไว้ตรงนี้นี่กระจายกระจายกันหน่อยกระจายกระจายกันหน่อยนี่โอ้โหสวยงามครับสวยงาม เรียบร้อย <laughs> ไม่พอใจครับ
พิพิธภัณฑ์
สวัสดีครับ สรุปว่าในคลิปนี้คือ ไอ้ ไลฟ์มันจะไม่มาเลยใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรครับ เอ้า ไม่ใช่ เป็น37เออไม่ใช่17 บาท โอเค ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ โอ้20 บาท จี้สัตว์ทำการซื้อปลาเลยดีกว่า ปลาการ์ตูนซะ
โอ้โห
ไป
สุดยอด ซื้อปลาเพิ่มได้อีกแล้วครับ
แล้วก็ ปลานี่
โอ้โห สุดยอดซื้อปลาเพิ่มได้อีกนะครับ
เรียบร้อยโอเค
รีบรักษาด้วยนะครับ
ป่วยละเออ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาไอ้นั่นเหรอ ปลาหางยาวใช่ไหม ปลาอะไรวะ
สัตว์น้ำหิวนะครับ ให้อาหารด้วย
อ๋อหิวขนาดนั้นเลยเหรอเรียบร้อย อ่ะโอเค ขออีกลูกค้า สักกลุ่มหนึ่ง
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ โอเค16 16 14เรียบร้อย อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทั้งเกมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ซื้อปลานะครับ มาใส่ตู้แล้วก็ตกแต่งตู้ปลาตามใจชอบของเรานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ ไปละ บ๊ายบายจ้า